ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าผมของตัวเองหงอก ฝันว่าผมหงอกแปลว่า ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ณ เวลานี้ตอนนี้เนี่ยมีคนจ้องจับผิดท่าน ท่านมีดวงจะถูกหวย เลขนำโชค 8 9 9 8 8 9 9 8 ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงิน เป็นการลงทุนทางธุรกิจ ฝันว่าผมหงอกเนี่ยหมายถึงจะต้องเสียเงินเพื่อลงทุนทางธุรกิจ ณ เวลานี้ตอนนี้มีคนคิดร้าย มีคนจ้องจับผิด มีคนคิดร้าย มีคนจ้องจับผิด ท่านเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีเกณฑ์จะถูกหวย เพราะเลขจากความฝัน เลขนำโชค 789 789 ขอให้ท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ